สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึงนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ TREASURE Web Drama นะครับผม남고괴담ใน EP สุดท้าย
อือฮึ
EP ที่ 8 นั่นเองนะก็เราจะรู้ความจริงแล้วว่าจะจบลงอย่างไร
ครับ อืม
ใช่
แล้วจาก EP แล้วก็แบบว่างงงแล้วก็หงุดหงิดอาจารย์ด้วย
อืม
แบบอยู่ดีมาแล้วโมโหแล้วก็มาผลักฮารุโตะอีก
โมโห
แต่เขาก็คงจะมองว่าแบบว่าอุ้ยเพราะฮารุโตะหรือเปล่าทำให้เรื่องวุ่นวายแบบนี้
อ่า
เออ
ไหนจะแบบว่าแบบมาผลักเขาทำร้ายเขาด้วยหรือเปล่าตอนแรกมันก็คงจะแบบหลายๆอย่างอะไรนะเนาะแต่จริงๆหาเรื่องผีอะมันก็แบบ
อืม ครับ อืม เอาจริงๆเหมือน เอาจริงๆอ่ะเหมือนที่เราพูดเลยว่าเฮ้ยฮารุโตะเป็นผี
อืม
แล้วจริงฮารุโตะก็ไม่
ใช่
เนาะแต่เขาก็ต้องมารอดูกันต่อแล้วกันดีกว่านะครับผมว่าจะจบลงยังไงนะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมกับ
อืม
reaction ของ WEB DRAMA เรื่องนี้ใน EP สุดท้าย EP ที่ 8 นะครับผม
야, 너네도 알고 있었어? 알고 있었냐고 이 새끼들아!
เออวีนวีน
ไม่ยินด้วย
이 새끼 들 진짜. 잘 들어. 오늘부터 우리 반에 저 하루토라는 애는 없어. 선생님, 그치만. 김도영, 하루토 책상 빼놔. 그리고 하루토한테 말 걸거나 하루토 이름 말하는 사람 있으면 바로 나한테 보고해. 알겠어? 교사 지시 불이행으로 징계 내릴 거니까.
โกรธอะไรขนาดนั้น
ทำไมต้องโกรธอะไรกันนะวะ
เออ
แล้วคือทำเหมือนว่าเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่ทำความผิดอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ มาเอาอะไร
하루토, 일단 나가자. 야, 윤재호! 그대로 가면 선생님한테 얘기할 거야. 고3한테 징계가 얼마나 치명적인지 몰라? 특히 너 같은 1등한테.
ในรายงานเพราะว่าคุยกับผีอย่างเงี้ยเหรอ
โดนไล่ออกเพราะพูดถึงชื่อผี
อืม
ตลกปะ อะไรวะ
คุณพ่อก็ ออกเหรอ
ก็น่าจะด้วยแหละ
อืม
มันโดนบีบอะ
아드님 일 공론화 시키기 전에 스스로 그만두시라고요. 안 그러면 학교에서 망신 당하고 쫓겨나게 되실 겁니다. 그렇게 할까요?
ก็คงแบบว่ามีความผิดมั้งเอาแบบมาไว้ในล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องก็แค่อยากมาเรียน
준규.
โดยองแบบว่าจับตามองอยู่นะ
อืม
하루하루 쌓여진 한숨에
อืม
두 손 가득 채워진 기억들 다 모른 척 고개를 들어봐도 이미 부질없는 일인가 봐. 작은 한숨에 담겨진 그 말 애써 내뱉어 두 귀를 막는다. 또 내게 말해 나는 괜찮아 이런 말로 나는 괜찮다 이 주문을 걸어 무너진 내 맘을 애써 노력해. 눈물이 흘러도 또 닦아내면 돼. 이 밤이 길어도 잠시 눈을 감아. Tomorrow's gonna be fine.
พอมาดู เป็น moment นี้แล้วสงสารนะ
อืม แต่คือเข้าใจเด็กๆนะ
อืม
사실 알 고 있는
เพราะว่ามันโดนครูแบบว่า
ใช่
ลงมาอีกทีหนึ่งอะ
내겐 필
ครูสั่งอีกทีหนึ่งอะ
โอ้ย
ใช้วิธีการเขียนบอก
알아주는 나
เขาคงเข้าใจเพื่อนแหละจริงๆเพื่อนเขาอยากคุยด้วยแต่แบบ
나는 괜찮아 이런 말도 나는 괜찮다 그 어떤 주문도 이젠 다 거짓말이란 걸 알아. 눈물이 흐르면 소리 내 어울게.
เป็นเงาแล้ว
이 밤이 길어도 잠시
อ๋อเหมือนจะ
อ๋อพอเริ่มไม่มีใครเห็นไม่ค่อย
มันจะหาย
เออ
มีใครพูดถึงก็จะหายไปอย่างนี้ปะ
หายไป เหมือนไม่แบบว่าไม่ได้ยอมรับว่ามีตัวตนอยู่อะไรเงี้ย
เออ
Tomorrow's gonna be fine.
요
내게 말해 Tomorrow's gonna be fine.
봤지? 투명해지는 거.
Tomorrow's gonna be fine.
뭐? 뭐였을까?
나를 믿어. Tomorrow's gonna be fine.
โอ้
ไปเลยเหรอ
윤재욱, 윤치욱, 이상현, 최현석.
네.
ลบชื่อทิ้ง
다들 쓸데없는 생각하지 말고 수능 얼마 안 남았으니까 준비 잘하고 있어.
อยู่เฉยคุณครูจะมาคิดถึงฮารุโตะตีเด้อ
너도 안 보이지? 없어진 건가? 뭐가? 아, 아니야. 어, 오랜만에 보네? 열심히 해야지, 작업. 왜? 뭐 이상한 소리 들었어?
เขา เสียงหายไป
응? 사라졌는데? 사라져 있어?
덩그러니 나 혼자 여기 남겨져 있어.
อ๋อก็ยังอยู่
อ๋อยังอยู่แต่แค่แบบ
뭐 지?
มองไม่เห็น
ไม่เห็น
หยิบให้เหรอ
อืม
อืม
โอ้โห
เขาเป็นห่วงเพื่อนอ่ะ
เออดูแลหมดเลยอะ
เออ
จะร้องไห้
จริง
오늘은 바로 매운 라면 먹방. Let's get it.
ช่วย
อืม
ช่วยแน่ หุย
โอ้ย
เหมือนช่วยจะได้แบบมีคนดูตลอดตลอด
อืม
มันเลยกลายเป็นแบบไม่หลอนแล้วตอนเนี้ย
อืม
เออ
อืม
กลายเป็นว่าคิดถึงมากกว่า
คิดถึงมากกว่า อุ้ย6/4ด้วย ห้องเดียวพี่เลย <laughs> 6/4กับโดยองเนี่ยจะแบบจะอย่างจะแบบ
อืม
เป็นยังไง
만족해?
뭘?
뭘 말하는지 알잖아. 이건 아무래도 주인이 갖는 게 맞는 것 같다. 너네도 한때 친구였더라.
โอ้ได้ย้อนกลับมา
혼자 응. 같 이 사진 찍자.
อ๋อแต่ว่า ไม่เห็น
아, 나 셀카 어색한데. 아, 여기 봐, 여기 봐, 여기 봐. 치즈. 치즈.
อ๋อตอนแรกมีแต่พอ
มีเออแต่พอแบบหายไปไง คุณย่าของโยชิโนริเหรอ
응, 수고했다. 다들 얼른 들어가.
ทำพิธี
อืมน่าจะ
누구신데요?
그건 네가 알 거 없고 방해되니까 얼른 들어가.
อ่า
들어가시죠.
คุณครู
เอออะไรนักหนาวะ
คุณครูแบบ แต่ถ้าเกิดคิดในแง่ของเขาก็อาจจะแบบเอออยากจะ
อืม
ความปลอดภัยเด็กอืม
ความปลอดภัยเด็ก ประมาณนั้น
แต่ก็แบบ
ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรปะวะ
จริงมันเขาก็หายไปแล้วนะ
เออ
อืม
จะต้องอะไรอะไรขนาดนั้นอีกเหรอ
หาเท่ากระดูกปะ
อ่าจะเป็นไปได้ นี่ไงตรงนี้ละ
여기
뭐가요?
여기 깃든 거라고 귀신이.
อืม
잘도 숨어 있었네.
이놈.
아니 이게 와.
깨뜨려야 지방량이 떨어져 나가지.
ก็แค่เอาออกไปทำไมต้องทำลายอ่ะ
아이고, 아이고 고생했다. 아이고 많이 많이 고생했어.
อ๋อ
많이 많이 어떻게 하냐.
อืม
อ๋อ
아이고 죄송으로 가. 창피야.
하루토는 잡기가 아니에요. 야 박정호, 너 미쳤어? 저리 비켜 임마!
하루토는 우리 친구예요.
อืม
이렇게 보내서 안 된다고요.
김준규 너까지.
징계 주셔도 상관없어요.
อืม
그까지 1등보단 하루토가 더 중요하니까.
단체로 미쳤구나 너네. 어? 정신 차려 이 자식들아. 저딴 건 너네한테 해만 끼친다고 알아?
아니요. 사실 그 반대예요.
맞아요. 하루톤 우리를 챙겨준다고요. 그러니까 이젠 저희가 지켜줄 거예요.
อืม
อ๋อ
อ๋อเริ่มมาแล้ว พอทุกคนนึกถึงพูดถึง
อืม
하루토 아니야? 하루토.
하루토?
ขาดแค่โดยองมาเนี่ย
하루토. 미안해.
นั่นไง
이게 무슨...
하지마. 안 돼요, 할머니.
คุณยาย
선생님, 허락해주세요. 루토랑 같이 있을 수 있게.
졸업할 때까지만요. 부탁할게요.
อืม
อืม
네. 윤지우.
เพิ่มชื่อละ
유상현. 최현석. 네. 그리고 하루토.
네.
그렇게 하루토는 다시 우리 일상으로 들어왔고
나 이거 아니 먹어보고 된다니까? 먹어. 내가 보면 안 돼. 조심할래. 애가
왜? 뭐 어차피 다 넘길 거잖아.
어?
먹어도 돼.
가능?
어.
우리도 귀신과 인간의 공생 방법을 나름 터득해가고 있었다.
อ๋อเพราะโตเขาไม่กินอยู่แล้ว
อ่า
여러분 잠시만요. 야 하루토 나와. 야, 반응 대박 나겠는데?
อ่ามาช่วยมาช่วย
คอนเทนต์
예. 야. 자 이거 맨날 10년째 나오는 문제야. 꼭, 꼭 외워, 알겠지?
ติวเหรอติว
เออติวติว
그리고 그 공생은
ออกมา 10 ปีแล้ว
<laughs> เออ
뜻밖의 이득을 주기도 했다.
อืม
อืม
그리고 시간은 약속대로 흘러가
เออเรียนจบ
อืม
다 함께 졸업식을 올리게 되었고
야, 얘들아! 사진 찍자, 사진!
그렇게 하루토는 평생의 한을 풀고 하늘 나라로 떠났다. 모두에게 잊지 못할 학창시절을 선물한 채.
나는 괜찮아 이런 말도 나는 괜찮다 그 어떤 주문도 이젠 다 거짓말이란 걸 알아. 눈물이 흐르면 소리내어울게. 이 밤이 길어도 잠시 눈을 감고 오늘의 나를 믿어.
Tomorrow's gonna be fine. 또 내게 말해. Tomorrow's gonna be fine. Tomorrow's gonna be fine.
โอ้จบแล้วนะครับ
โอ้ จบแล้วก็จบลงด้วยดีก็ถือว่าเป็น
อืม
WEB DRAMA ที่จริงๆมันไม่ได้ซ้ำซ้อนไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะแค่แบบเอา
อ่า
เราคิดเยอะเอง
ง่ายๆเราคิดไปเอง
ใช่
เราก็คือคิดกันไปเองมันไม่มีอะไรเลยก็คือจริงๆก็คือแค่ฮารุโตะเนี่ยคือเหมือน
<laughs> อืม
อืม
ก็คือเป็นวิญญาณที่แบบอยู่ในห้องแห่งนี้มาตลอด
มา10 ปีแล้วอ่า
โดยที่พ่อของเขาเองที่เป็นคุณลุงรปภเนี่ยเอากระดูกของฮารุโตะเนี่ย
อืม ไว้ในล็อก
มาไว้ในล็อกเกอร์
ไว้ในล็อก
เกอร์
ฮะ
เกอร์
เพื่อที่จะให้ฮารุโตะแบบมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็นเขา
อืม
ได้เรียนนะเออได้
เรียกว่านะ
มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ
เรียนใช่
ต้องการมาตลอดอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อย่างเงี้ยก็เหมือนอยากจะช่วยนั่นแหละแต่ว่าก็ด้วยความที่มันทุกอย่างมันดูแบบวุ่นวายไปหมดไงซึ่งเราก็เลยเข้าใจในมุมของอาจารย์ที่คุณครูเองอาจจะคิดว่าแบบเพราะมีฮารุโตะอยู่เรื่องวุ่นวายมันก็เลยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็
อืม ครับ อืม
ใช่
คืออยากให้ทุกคนลืมไปซะว่าฮารุโตะอยู่
อืม
อืม
แต่ว่าถึงขั้น เอาคุณยายของโยชิโนริซึ่งเป็นแบบว่าเหมือนเป็นหมอผีนั่นแห
อ่ะฮะ
อ่า
ละมาไล่เหมือนกัน
มาไล่
มาไล่
ก็คงจะแบบนะ
อืมเหมือนแบบว่าอยากให้แบบว่าออกไปเลยอะไรเงี้ยเออ
ไปเลยไม่ต้องกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือเหมือนเพื่อนๆนั่นก็คือเด็กๆแหละเหมือนได้พูดความในใจว่าจริงๆแล้วทุก
อืม
เออ
คนคือต้องการอยากให้ฮารุโตะอยู่ต่อ
คือเราอ่ะชอบตอนที่เหมือนแบบพอทุกคนเริ่มไม่พูดถึงพอทุกคนต้องเลิกพูดถึงอะไรเงี้ย
เอ อ อืม
แบบตัวตนของฮารุโตะเขาแบบ
ก็จะเริ่มหาย
ค่อยๆหายไป
ค่อยๆหาย
ไป
ใช่
ไปแบบจนหายไปเลยแต่ว่าก็ยังอยู่นะแต่แค่แบบทุกคนมองไม่
ก็ยังอยู่ ไม่ได้เห็น
ไม่เห็น
เห็นอะไรเงี้ย
แค่นั้นเองแต่ก็
อืม
เออ
คือยังคอยอยู่ยังคอยช่วยเหลือ
เออ
ทุกๆคนเลย
ใช่
อืม
มันเลยทำให้ทุกคนก็คือรู้สึกได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วการมีอยู่ของฮารุโตะเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นส่งผลเสียเลยนะ
ใช่
อ่ะฮะ
แถมฮารุโตะก็คอยดูแลเรามาโดยตลอดเพ
มันก็คือเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเออ
อืม อ่ะฮะ
ราะฉะนั้นก็เลยแบบเหมือนไปร้องขอว่า
ครับ
ขอได้ไหมขอให้แบบฮารุโตะได้อยู่กับพวกเราจนถึงวันสุดท้ายคือวันเรียนจบด้วย
เรียนจบ
อืม
กันซึ่งจริงๆอาจารย์เขาก็แค่นั้นแหละคือก็พอได้ฟังคำพูดของเด็กๆว่าเด็กๆทุกคนโอเคอ่ะก็
อืม
อืม
โอเคก็ตามนั้น
อืม
ก็ยอมให้ฮารุโตะได้แบบว่ามีตัวตนอยู่ต่อในห้องนี้
อ่าแล้วก็แบบเหมือนแบบได้ทำในสิ่งที่ต้องการก็คือเรียนจนจบกับพร้อมกับเพื่อนๆอะไร
เออ
ใช
เงี้ยเอ่อ
เออฉะนั้นก็คือแต่ว่าจบแบบ happy ending
อือหือ
อืม
ก็เป็นรูปถ่ายก็อยู่กันครบแต่จริงๆแล้วว่าแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสังเกตจริงในห้องอ่ะมันอยู่กันตั้ง20คน
ครับ อืม อ่า
เราอยากให้แบบว่าให้แบบคนอื่นที่ไม่ใช่ในแบบ TREASURE อ่ะ
อ่ะฮะ
อ่ามาถ่ายด้วยใช่ไหมอ่า
ได้แบบ มาถ่ายด้วยเพราะอย่างน้อยๆเท่าที่จำได้รู้สึกคนในห้องก็ยังเห็นฮารุโตะ
เออ อืม
ใช่ไหม
ถ้าในห้องนี้นะ
อืม
ก็
เออแต่ถ้าเป็นห้องอื่นอ่ะเออไม่เห็น
รู้สึกว่าอยากให้ ไม่เห็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อยู่แล้วเออ
แต่ห้องนี้ได้เห็นไงเรารู้สึกว่าอยากให้มันแบบ
อืม
ถ่ายรวมเต็มเต็มอือหือ
เต็มๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็คือเหมือนทุกคนก็เข้าใจกันได้ดี
ก็เน้นมาที่ตัวละครหลักอ่า
ตัวละครหลักหน่อยว่าตัวละครหลักก็
ใช่
happy กันไปก็เป็น
อืม
WEB DRAMA ที่สนุกนะ
ใช
ครับ
แล้วก็แบบมีหลอนๆตอนแรกแต่คือช่วงหลังมันไม่หลอนแล้ว
่
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเออเป็นความซึ้งมิตรภาพอะไรอย่างนี้เออ
มันเป็นความซึ้ง มิตรภาพซึ่งแบบโอ้โหเกือบทำให้น้ำตาไหลเหมือนกัน
ใช่
เพราะชอบมาก
อืม ดีดี
ชอบแบบในส่วนที่
ซีนที่แบบว่าตอนที่โดยองเดินเข้าไปแล้วแบบว่าพูดชื่อฮารุโตะแล้วก็แบบว่ากลายเป็นเต็มตัวตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้
ใช่ ใช่
จะร้องไห้อะมันเป็น
เหมือนตอนนั้นมันยังออกมาไม่เต็มตัวเพราะว่าเหมือนยังได้รับการยอมรับไม่ทุกคน
ไม่อ่า
ไม่ทุกคนใช่
แต่พอเป็นโดยองที่แบบว่าเหมือนจะเป็นคนที่ต่อต้านมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่มาพูดประโยคสุดท้ายว่า
อือหือ
อืม
แบบเออฉันขอโทษเรียนเฮใช่ไหม
ครับ
อ่า
เออนั่นก็เลยแบบว่าทำให้โยโตะกลับมามันก็เลยเป็นการยอมรับจากทุกคนจริงๆแล้ว
อืม
ใช่
ครับ
มันก็เลยแบบจบแบบสมบูรณ์
อืม
อืม
จริงๆนะครับโอเคซึ่งนั่นก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction TREASURE Web Drama 남고괴담 ใน EP สุดท้าย EP ที่ 8 นะครับก็หวังว่าทุกจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ